ก็ ปีกว่าน่าจะเป็นช่วงพอดีเนาะครบรอบมันเนาะนะครับใครติดตามมาตั้งแต่เนาะ ปี64นะที่อยู่ในคนดวงเฮง64นะธันวานะครับเป็นหลุดมีนานะ ธันวามกราเนี่ยมกราก็เป็นปีแรก17มกราเนี่ยก็ถือว่าให้2หางก็ถือว่าจวดจ้าดไปเลย แต่งวดนี้นะครับให้หางเดียวนะครับ <laughs> คือชุดรวยนั่นแหละ นะครับจะได้ บางคนก็ยังไม่เห็นเดี๋ยวก็จะได้ดูจะได้ให้ดูอีกทีหนึ่งย้ำให้อีกทีหนึ่งนะครับ อยู่ย่างตลาด อยู่หม่องใดเนาะย่างตลาดบ้านยังครับย่างตลาดนะแต่ไกลกันอยู่ดอกย่างตลาด อยากเข้ากลุ่มค่ะอาจารย์นะ เข้ากลุ่มนะครับเข้ากลุ่มอาจารย์กลุ่มไลน์เนาะนะถ้าบางคนไปเห็นในกลุ่มเฟซต่างๆนะครับเยอะเลยนะแต่ไม่ใช่ของอาจารย์นะครับกลุ่มหวยกรกาฬสินธุ์ลงกาฬสินธุ์เนี่ยของอาจารย์มีคำว่าเลขเด็ดกรกาฬสินธุ์นะคือกลุ่มเฟซ นะคนจะ แต่ว่าจะเข้ายากหน่อยเพราะว่าจะกองคน ถ้าไม่ใช่ มีโปรไฟล์เป็นของตัวเองเอารูปหมารูปแมวรูปดอกไม้ <laughs> อะไรต่างๆนะครับแอดมินเขาไม่รับ นะ ถ้านะเข้ากลุ่มห้องไลน์นะครับมันก็จะมีทุกแนวทาง นะว่าจะเป็นแนวทางหวยหุ้นจนไปถึงดาวโจนส์นะครับและที่สำคัญ นะไม่ต้องกลัวว่าเลขอั้นนะครับหวยออกวันสองวันอาจารย์ให้นะก็ไปจัดก่อนเขาก็ไปในไลน์นะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับไลน์ตามนี้นะครับเข้าไปในไลน์ของเรา นะเพิ่มเพื่อนด้วย ID ไลน์ก็แอด กร888นะครับแอด นำหน้านะครับ KORN 8นะครับมี3ตัวนะ แล้วก็แอดกรกาฬสินธุ์02นะครับแอด KORNKALASIN 02นะครับมีแอดนำหน้า สะดวกไลน์ไหนก็ไปนะครับลงแนวทางให้ ทุกๆแนวทางเหมือนกันทุกห้องทุกไลน์ ตามนี้แหละถ้าไปที่อื่นไม่รับประกันนะเพราะว่าเขามีการเอาชื่อไปแอบแฝง แล้วก็นะ แม้แต่เพจนะอาจารย์หนีจากกรกาฬสินธุ์ FC นะไอคนที่เป็นกรกาฬสินธุ์ FC ก็ยังไปเปลี่ยนมาเป็นอกรเลขเด็ดเอารูปโปรไฟล์ของอาจารย์เอาปกเพจของอาจารย์ไปใส่ อาจารย์เข้าไปดูมีคนติดตามอยู่700เศษๆนั่นแหละ <laughs> นะลองเลื่อนดูไอ้ที่มีรูปหมาน่ะนะอาจารย์เอารูปหมาทำโปรไฟล์อาจารย์ว่า จะเอาไปลงอีกเป็นโปรไฟล์อีกไหมมันโง่หรือฉลาดเอาโปรไฟล์หมาไปเป็นโปรไฟล์ของตัวเองอีกเฉยเลย <laughs> นะครับเอาไปทุกอย่างนะ ลงรูปไปทำบุญอะไร ไหว้แม่ยะนางรถก็เอาไปลงทำเหมือนเป็นกร <laughs> ตัวจริงๆซะเลยก็เลยหนีมาเป็นอกรเลขเด็ดก็ยังมาเปลี่ยนตามนะครับน่าจะเปลี่ยนน่าจะประมาณ เห็นนะก็ประมาณธันวานี่มั้งนะเร็วๆนี่แหละนะครับนี่เปลี่ยนดูการติดตามเอานะครับห้องเขา700ห้องอาจารย์เนี่ยน่าจะเพจนี้น่าประมาณ 25,000 นะครับไม่ได้ใช้มาปีหนึ่งนี้เขาไปอยู่เพจคนดวงเฮง64กับอาจารย์กรพารวย แล้วก็มาเปิดเป็นอาจารย์กรพาจวดเพิ่งเปิดนะครับก็จะลงแต่อาจารย์กรพาจวดจะลง ทุกแนวทางนะครับหวยหุ้นหวยอะไร ก็ติดตามได้นะครับ คุณรัชนีกรปังปังจาก คุณไหมอยู่อุบล นะครับ คุณอัญชรีสวัสดีครับนะครับ ที่เข้ามาทักทาย หนู บ่มีแฮกธนาคารครับไม่มีแอปมันก็แฮกนะ <laughs> ระบบออนไลน์นะครับเราต้องมีเนาะเราสั่งของไม่ว่าจะเป็นเคอรี่หรือไลน์แมนทุกไหนที่ไหนก็แล้วแต่ทุกวันนี้เราสั่งได้ทั่วโลกเลย เรามีแอปธนาคารสะดวกสบายเราจะทำนี่นะครับทุกคนจำออมสินธกสเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูเลขอันนี้ ให้ดูเลขธูปทุกคนพิมพ์เลขธูป ยังไม่ได้ให้นะครับให้ดูเหมือนในห้อง VIP ของอาจารย์เลย อันนี้ก็ถือว่าสวดอัดยัด หลายขั้นหลายตอน ทำพิธีใหญ่ตั้งแต่อยู่กาฬสินธุ์นะครับ ทำแล้วเดี๋ยวจะบอกนะทุกคนพิมพ์เลขธูป เลขธูปครับทุกคนยกที่3มันสัมผัสกันเลยนะครับเดี๋ยวดูนะ และมันรู้ลอตเตอรี่ครับไม่รู้จะมีหรือเปล่าเนาะนะครับว่ามันชนอะไรกันมั่งนะครับเลขธูปนะครับ หรือว่าหลุดนะขอดูเครื่องนี้ก่อนไม่มีคอมเมนต์อยู่ที่คุณปิ่นอนง ไม่เห็นขึ้นมา เลขธูปครับทุกคนเลขธูปเลขธูป เนี่ยจะทีละ step ให้เอง ไม่มีคอมเมนต์ขึ้น ไม่ใช่ เห็นแล้ว เห็นคุณประภัยเอ๊ะเครื่องที่ไลฟ์อยู่ไม่มีคอมเมนต์ขึ้นมาครับ ช่วยกันนะครับช่วยกันก็จะเช็คว่า ระบบมีปัญหาไหม ให้แล้ว ทุกคนไม่เห็นมันก็ มันเคยมีนะครับที่อาจารย์มาไลฟ์โค้งสุดท้ายอย่างเงี้ย ช่วงนั้นน่าจะประมาณ 2 ทุ่มก่อนหวยออก มาเน้น หางเดียวออกเลยไม่เห็นแต่ทำไมคนไม่มีมันหลุด แต่ว่าเองเห็นตัวเองอยู่คนเดียวพอออกไปแล้วหมุนติ้วๆอ่ะ เลขธูปนะครับนะตามนี้เดี๋ยวทุกคนเห็นออมสินแล้วเนาะธกสแล้วสังเกต นะครับเลขตัวนี้ นะมันชนวันครูนะครับนะ และก็ชน ธกสนะครับดูเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นธกสเนี่ยมีสิทธิ์เป็นรัฐบาลได้เหมือนกัน นะ อันนี้ทำพิธีใหญ่ ที่ แตก3ตัวนะครับทุกคนในวันศุกร์ที่7ของตำลาว นะที่ทำพิธีนะครับนะที่มันออก160 <laughs> ทุกคนน่าจะจำได้วันทำพิธีนะครับไปออกตำลาวก่อนแล้วนะ นะ ที่มันออก160ตำลาวเมื่อวันศุกร์ที่7นะครับ ทำพิธีแต่ จะเป็นรัฐบาลก็ เห็นแล้วเนาะ ต่อไปนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เห็นชุดรวยนะ รัฐบาลนะครับ รัฐบาลไทยอยากจะเทียบเคียงให้อีกทีหนึ่ง ไม่รู้จะทุกคนจะซื้อได้หรือเปล่าเนาะใครที่อยู่ในระบบออนไลน์น่าจะรู้แล้วล่ะ นะ ถ้าไม่รับ นะครับ <laughs> เรียก ลองดูนะครับเพราะว่า ทำพิธีใหญ่ ค่อนข้าง ไม่เคยทำ มานานนะครับนะไม่เคยทำมานานแล้วก็ทำพิธี ตั้งศาลด้วยนะครับ ที่กาฬสินธุ์ นะมีการสวดการยัดการหลายๆอย่างนะ และมีการขอนะลองดูนะครับว่าจะให้ มาในแนวทางของไหนเลขธูปเนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งออมสินธกสรัฐบาลนะ งวดที่แล้วเลขธูปของอาจารย์นะไม่รู้ว่าทุกคนตามหรือเปล่า น่าจะเป็น036เนาะนะใครจำได้ มันก็ออกรัฐบาลนะครับ ทุกคนจะใส่ใจหรือเปล่านะครับมันออก รัฐบาลน่าจะออก ล่าง36หรือ63นะ นั่นแหละครับ ทุกคนก็จะไปสนใจไอ้เลขสูตรเพราะว่าเลขธูปงวดเมื่อกี้เข้านะครับงวดเมื่อกี้เข้านะครับ งวดนี้ลองดูนะครับ งวดนี้ลองดูทุกคน รัฐบาลนะครับ ยกที่5ยกสุดท้าย รัฐบาลไทยนะครับประจำ งวดวันที่17มกราคม67งวดแรกของปี65นะครับ อาจารย์ให้ความสำคัญในชุดนี้ให้หางเดียวเม็ดเดียวนะครับ อาจารย์อยู่อำเภออะไรคะ กาฬสินธุ์แต่ก่อน มันเป็นอำเภอ กำมะลาไสยคนบ่ฮู้ก็เป็น กรมลาเนาะ ก็เลยแยกออกมาเป็นอำเภอน่าจะใหม่นะครับชื่ออำเภอของชัย อยู่ฟังซี่ นะ แดนร้อยเอ็ดแดนสารคามนี่แหละ เว้าหิจักบ่ล่ะอยู่กาฬสินธุ์บ่ <laughs> แถวทุ่งใหญ่โนนเสาเอนี่แหละครับ เมืองฟ้าแดดสูงยาง นะครับ สวัสดีครับคุณปองเวียอนุคนพิมพ์นะ รัฐบาลนะครับรัฐบาล นะ กาฬสินธุ์แต่ว่าไปทางร้อยเอ็ด หรือสารคามนะครับ ถ้าจะเร็วหน่อยก็คือเข้าสารคาม นะจากกรุงเทพมาเนี่ยเข้าสารคามนะครับ <laughs> สารคามเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ไม่ไปกาฬสินธุ์นะครับ สมัยก่อน ตั้งแต่สมัยใช้รถทัวร์รถไฟนะครับไม่ได้ไปกาฬสินธุ์นะจะไปร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่น นะสามจังหวัดไม่มีตกรถนะสามจังหวัดนี่ไปสี่จังหวัดนี่ไปจังหวัดไหนรถจังหวัดไหนได้หมดร้อยเอ็ดก็ได้สารคามก็ได้ขอนแก่นก็ได้นะ กาฬสินธุ์สี่จังหวัดด้วย อำเภอเมืองตัวอำเภอเมือง อยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดเนี่ย แดนสารคามแดน ร้อยเอ็ด นะ รัฐบาลไทยนะครับรัฐบาลไทย นะ ให้ดูสูตรนี้เนาะนะ เพราะว่ามันหลายๆอย่างนะครับทั้งฝันทั้งสูตรมันตรงกันทั้งฟันธงเป็นเม็ดเดียวนะครับตามนี้รัฐบาลไทยนะครับประจำงวดวันที่17มกราคมปี65ให้ความสำคัญสูตรนี้ ทุกคนน่าจะเห็นนะอาจารย์ไลฟ์สด วันที่5นะครับมกรา นะลอตเตอรี่เขาขาย อาจารย์ให้ก่อนแต่ว่ามาลงเพจเนี่ยน่าจะ ระบบออนไลน์เขาเปิดแล้วก็ลง ทุกคนว่าสวยงามไหม เนี่ยเป็นเม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวเลย มาแรงไหมทุกคน อาจารย์แปลกใจมากแทงไม่ได้ นะ เขาเปิดออนไลน์ตั้งแต่วันที่8อาจารย์ลืมวันที่9มาดู จะเข้าไปไม่รับเฉยเลย นะต้องรอนะจนมาถึงวันที่10